อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้ ก็จะมีเทปสองหน้า ยางลบ ปากกาสองอัน ดินสอหนึ่งอัน มีมีดคัตเตอร์ กบเหลาค่ะ แล้วก็มีสีคลอรีน มีดินสอสามอัน สีเมจิหนึ่งอัน แล้วก็ แผ่นกระดาษ เอ สี่ หนึ่ง หนึ่งอัน แล้วก็มีไม้บรรทัด สวัสดีค่ะ ดิฉัน หมู รัตกมลมณีรัตน์ค่ะ หมูรัตกมลจะมาทำแผ่นกระดาษ แผ่นกระดาษ เอ สี่ ที่จะทำเป็น จะทำเป็นกระเป๋าตังใส่เงินค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ว่าผลงานของหมู D I Y ทำกระเป๋าตังวันนี้ผลงานจะออกมาเป็นยังไง ก็รอชมกันเลย เรามีกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งใบ เราก็พับมุมแบบนี้ เราก็พับ พับแบบนี้ แต่แต่ต้องพับเป็นแนวนอนก่อน พับเป็นแนวนอน เสร็จแล้ว เอ้ย พับเป็น เอ้ย เอาใหม่ พับเป็นแนวตั้งก่อนค่ะ พับเป็นแนวตั้งก่อน อัน อันนี้คือแนวตั้ง ต่อไปก็จะเป็นแนวนอน แนวนอนก็จะมาเป็นแบบนี้ อ่า แต่ว่าหมูจะทำเป็นแนวตั้งนะคะ ที่การทำกระเป๋าในครั้ง ก็พอเราได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแล้วเราก็พับเข้า แล้ว แล้วก็พับเข้าแบบนี้ โอเค ไออันนี้คือ อันนี้คือแนวตั้ง อันนี้คือแนวตั้งนะคะ ก็จะพับเข้ามาแบบ แบบนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วหมูก็จะพับครึ่ง หมูจะพับครึ่งตรงนี้ กับตรงนี้ พับไปตรง พับไปตรงด้านหลัง ไออันนี้คือตรง อันนี้คือตรงด้านหน้าใช่ป่ะ แล้วก็พับ พับไปตรงด้านหลัง นิดนึง นิดนึง อืม ไปตรงด้านหลัง ประมาณนิดนึงนะ อ่า แล้วมันก็จะได้ แล้วมันก็จะได้แบบ แล้วมันก็จะได้แบบ แบบนี้ เสร็จพอเสร็จแล้วเรา เรา เราก็พับลงค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าตังค์ เอ่อ เป็นแผ่น เป็นแผ่นกระดาษที่ทำด้วย ที่ ที่ทำด้วย ด้วยมือ ให้เป็นกระเป๋าตังค์ D D I Y วันนี้ของหมูค่ะ สวยไหมคะ นี่ ก็จะเป็นช่องหนึ่ง แล้วก็จะเป็นช่องที่สอง แบบนี้ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้หมูพับเล่นขึ้นมานะคะ อันนี้หมูไม่ได้มีเจต เจตนาลอกเลียนแบบใคร แต่ว่าอันนี้หมูคิดขึ้นมาเองนะคะ โอเค เสร็จพอเสร็จแล้วเราก็จะไป จะไประบายสี แล้วก็จะวาดรูปตกแต่งกระเป๋าตังค์ให้ ให้ออกมาสวยๆค่ะ โอเค เริ่มด้วยการ ระบายสีให้ เริ่มจากระบายให้สีมัน อ่อนๆ แล้วพอเราระบายสี อ่อนเสร็จหมดแล้วเนี่ย เราก็ระบาย แล้วเราก็จะลงมือหนัก กว่าเดิม คือ ให้ระบายทบอีกรอบหนึ่ง คือรอบ คือรอบที่สอง เพื่อให้สีมันเข้มขึ้น สมมติว่าหนูระบายสีนี้ แล้วเสร็จแล้วหมูก็ต้องระบายให้เข้มกว่า แล้วแล้วหมูก็ต้องระบายให้เข้มกว่านี้อีก อย่างนี้ โอเค และแล้วหมูก็ทำผลงานเสร็จออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่หมูได้นั่งระบายสีทั้งวัน ดูนะคะ แทนแทนแทนดู ดูผลงานของหมูซะก่อน ผลงานของหมูสวยไหมคะ อืม อันนี้คือดอกไม้เป็น เป็นผีเสื้อ มีนก แล้วก็มีก้อนเมฆ แล้วก็มีดาวระยิบระยับ แล้วก็มีทุ่งหญ้า สวยไหมล่ะ และ และหมูก็จะและหมูก็จะใส่ตังค์นะคะ อันนี้หมูหยิบแบงค์ร้อยมา หยิบแบงค์ร้อย แล้วก็แบงค์ยี่สิบมา เพื่อที่จะเอามาใส่ เพื่อจะเอามาใส่ในกระเป๋าตังค์ แล้วก็ แล้วก็แบงค์ยี่สิบเอามาใส่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือกระเป๋าตังค์ค่ะ ก็จะมีเงินเป็นแบงค์ร้อยกับแบงค์ยี่สิบ ก็คือร้อยยี่สิบอยู่ในนี้ค่ะ โอเค อย่าลืมติดตามผลงาน D I Y ของหมูต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บาย โอเค สำหรับวันนี้หมูรัตกมล มณีรัตน์ขอลาตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า และคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไป จะทำเกี่ยวกับทำผลงานเกี่ยวกับอะไรต่อไป ก็อย่าลืมติดตามผลงานของหมูด้วยนะคะ สำหรับงาน D I Y ครั้งนี้ หมูคิดว่าจะหวังหวังว่าท่านผู้ชมจะชื่นชอบผลงานของหมูในวันนี้นะคะ ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของหมูต่อไป ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนกิ้ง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 แล้วก็ในช่องของหมูด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดต่ออีกก็ไปที่ Facebook และ Instagram และ Twitter และ ไฮไฟ ของหมูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมูรัตกมลขอลาตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ Thank you. Thank you very much. Goodbye.